สบายดีเพื่อนๆ สบายดี FC ทุกๆ คนทุกคนนะ อันนี้เป็นหมากจองทุกคนนะ ขึ้นมาเก็บหมากจอง เอา สบายดี FC ทุกๆ คนเนาะ นี่ขึ้นมาเก็บหมากจองเนี่ย จอง เปิดฤดูกาลเก็บหมากจองแล้วทุกคนนะ หลายแฮงสำหรับต้นนี้ ไอ้ต้นที่เจ้าว่าแม่น แม่นนะ บ่แม่น คือไอ้ต้นนะฮะ บ่แม่น บ่แม่น ค่อยขึ้นมาก็เห็นละ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนนะ เอา จอง ต้นนี้ถือว่าหลาย ก็เลยไลฟ์สดให้ทุกคนเบิ่ง โอ้